นี่คือภาพประทับใจให้ดูนะพี่น้องครับ จะมาเก็บภาพมุมสวยๆให้ดูครับเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นปีละเทื่อเลยนะครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและค่ะทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะค่ะในเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับงานกฐินจังซี่ค่ะพี่น้องว่างานกฐินยังเหมือนเดิมแต่ว่าไม่มีมหรสพสมโภชงดงานรื่นเริงครับส่วนคนที่จองบัตรล่วงหน้าคอนเสิร์ตเอาไว้ ใช้งานในวันที่สามสิบธันวาคมหกแปดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ชมคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เหมือนเดิมครับที่บ้านหนองคูค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์ออกมาแบบนี้เนาะค่ะผู้ใดที่จองบัตรไว้ล่วงหน้าค่ะพี่น้องก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ในวันที่สามสิบธันวาคมเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่บ้านหนองคูคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ากะมีประกาศออกมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ได้แชร์โพสต์อีกโพสต์นึงเพิ่นก็ได้แชร์โพสต์ของอุ่มอิ่มข่าวกระแสมาค่ะพี่น้องค่ะเกี่ยวกับประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีแนวทางการถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มีประกาศแบบนี้ค่ะพี่น้องสถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐและสถานศึกษาทุกแห่ง ลดธงครึ่งเสาสามสิบวันข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐกำหนดไว้ทุกหนึ่งปีประชาชนทั่วไปพิจารณาตามความเหมาะสมขอความร่วมมือสถานบันเทิงและสถานบริการต่างๆงดหรือลดกิจกรรมเพื่อความบันเทิงตามความเหมาะสมเป็นเวลาสามสิบวันค่ะพี่น้องอันนี้เฮาก็รอติดตามข่าวต่อไปเนาะค่ะว่ามหรสพต่างๆเกี่ยวกับหมอลำนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะไอ้ส่วนหนึ่งของมหรสพนี่ก็คือหมอลำเนาะค่ะพี่น้องซึ่งพอเป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่นี่ค่ะเฮาก็ถ้าติดตามเนาะค่ะว่าจะสามารถทำการแสดงได้ตอนใดค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนอีกเอ่อข้อความหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์ในเพจของเพิ่นเป็นภาพของ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับครูหมอนอิงค่ะพี่น้องกำลังเตรียมเก็บของขึ้นรถค่ะคาดว่าน่าจะเดินทางกลับจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนการเตรียมงานค่ะพี่น้องเตรียมงานกฐินอยู่ที่บ้านของอีหล่าค่ะตอนนี้ก็มีพ่อพ่อแม่แม่ชาวบ้านค่ะพี่น้องชาวบ้านหนองคูก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาซอยงานกฐินอยู่บ้านอีหล่าค่ะพี่น้องซอยกันกลางเต็นท์ค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพเนาะค่ะพี่น้องซึ่งได้มาจากเพจของพ่อสร้างค่ะศรีสะเกษสร้างบ้านค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพกันค่ะ
นี่คือภาพประทับใจให้ดูนะพี่น้องครับ จะมาเก็บภาพมุมสวยๆให้ดูครับเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นปีละเทื่อเลยนะครับพี่น้องครับ ภาพหายากครับชาวบ้านมาร่วมแรงแข่งขันร่วมมือร่วมใจกันครับ เหตุงานเหตุการณ์กันครับ บุญกฐินบ้านเฮาครับเพิ่นก็เลยมาซอยกันครับบุญกฐินครับ ครับผม นี่ครับบุญกฐิน แป๊บเดียวครับต้องถึงนี่ครับขึ้นมาแล้วครับ เป็นมุมสูงครับพี่น้องครับ ฟุบฟับฟุบฟับครับมืออาชีพไปหลายครับ พี่น้องเอ้ยเป็นอากาศหนักกว่าหมู่ครับ สองเมตรนะพี่น้องเอ้ย ผมเจออากาศหนาวแบบนี้ผมถึงไม่ชอบหน้าหนาวครับเพราะว่าผมเป็นคนแพ้อากาศครับ ประชาสัมพันธ์ครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญมาไม่ได้อยาก กำลังติดแอร์ ครับเอเดี๋ยวกำลังเปิดโหลดนะพี่น้องวันนี้ วันนี้ห่อนเขาไม่อยู่ในโหลดได้วันนี้ แอร์ด้านในครับมันก็ติดตั้งก็เช็คระบบไปด้วยเลยครับ
เป็นภาพร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวบ้านหนองคูเนาะค่ะที่มาซอยงานบ้านอีหลาค่ะ แต่ละปีค่ะ ถึงเวลาใกล้ๆงานเนาะค่ะพี่น้องเราก็จะเห็นความร่วมมือของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของบ้านหนองคูค่ะมาซอยกันอยู่บ้านอีหลาแบบนี้ตลอดเลยค่ะพี่น้อง ยิ่งใกล้ๆมือเข้าไปเนาะค่ะพี่น้องก็จะมีพวกแม่บ้านค่ะพี่น้องพวกแม่บ้านทั้งหลายพวกแม่ครัวเนาะค่ะมาซอยกันเฮ็ดครัวค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเฮ็ดอาหารต้อนรับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่จะไปซอยงานค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็มีตั้งแต่ท่านผู้ชายเป็นส่วนหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อๆเป็นพ่อๆค่ะ ตอนนี้แม่ๆยังบ่ได้ออกมาค่ะพี่น้องพ่อๆก็มาซอยกันกางเต็นท์ค่ะ ตอนนี้ก็หลายเต็นท์แล้วเนาะค่ะพี่น้องเต็มหน้าบ้านแล้วค่ะ ค่ะฮอดมื้องานนี่ก็คาดว่าน่าจะมีคนไปซอยงานหลายหลายขึ้นกว่านี้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับพ่อๆแม่ๆชาวบ้านหนองคูค่ะ ส่วนพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ก็คือสิเดินทางไปหลายคือทุกปีที่เคยไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้แม่น้อยเพิ่นก็อยู่บ้านค่ะอยู่บ้านบริหารงานค่ะพี่น้องกับการเฮ็ดงานหลายๆอย่างก็เลยคล่องเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็มีประสบการณ์ในการทำงานมาแล้วตั้งแต่ผ้าป่าเนาะค่ะปีแรกต่อมาสองปีต่อมาก็เป็นกฐินเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็มีประสบการณ์ในการเฮ็ดงานเรื่องเรื่องนี้แล้วค่ะพี่น้องงานก็เลยคล่องขึ้นไปหลายค่ะพี่น้องรวมกับสถานที่อยู่บ้านของอีหลาตอนนี้ก็อำนวยไปเยอะเลยค่ะพี่น้องเพราะว่ามีการปรับปรุงภูมิทัศน์มีการปรับปรุงหลายๆส่วนแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องรวมทั้งออฟฟิศของอีหลาค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ติดแอร์ทดสอบแอร์กันแล้วเนาะค่ะคาดว่าฮอดมื้อค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าส่วนการทำความสะอาดภายนอกหรือการทำความสะอาดภายในที่บ่เกี่ยวกับการติดแอร์มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่บ้านของศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นก็มาเฮ็ดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะนอกจากเป็นงานบุญกฐินบ้านของยีหลาแล้วป้าแขกก็จะเอางานบุญกฐินที่ป้าแขกไปเฮ็ดมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าป้าป้าแขกก็ไปเอาบุญกฐินวัดใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละค่ะพี่น้องก็ไปซอยเพิ่นในการเฮ็ดดอกไม้ค่ะพี่น้องเฮ็ดพานพุ่มดอกไม้ในการถวายพระเนาะค่ะตอนแรกก็คิดว่าจะง่ายๆคิดว่าบ่กี่ชั่วโมง สองสาม ชั่วโมงก็น่าจะแล้วค่ะพี่น้องเอาจริงๆแล้วเราบ่แล้วค่ะพี่น้องค่ะดอกไม้ดาวเรืองเนาะดอกดาวเรืองเพิ่นก็สั่งมาแบบเป็นถุงๆๆๆมาค่ะพี่น้อง คิดว่าจะแล้วเร็วกลับเป็นบ่เร็วค่ะ เพราะว่าป้าแขกไปอยู่ส่วนที่เป็นลูกมือล่ะค่ะพี่น้องบ่แม่นมีได้บ่ได้มีฝีมือในการจัดพานปะค่ะกับผู้จัดพานเพิ่นก็จะเป็นหัวเรือใหญ่ของเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นซื้อดอกไม้มาที่เพิ่นพาหมู่เฮ็ดค่ะป้าแขกก็ไปเป็นลูกมือเพิ่นขนาดเป็นลูกมือได้นี่ค่ะ พี่น้องกว่าจะแล้วเนาะค่ะ ลูกมือก็มีทั้งหมดประมาณสามคนสี่คนเนี่ยแหละค่ะพี่น้องแต่แต่ไปกัดตัดก้านดอกดาวเรืองค่ะพี่น้อง ตัดก้านดอกดาวเรืองให้มันสั้นลงเนาะค่ะหลังจากนั้นก็เอาไม้เสียบค่ะ ไม้เสียบเป็นก้านดอกดาวเรืองแทนเพื่อที่จะไปเสียบเป็นพานพุ่มค่ะพี่น้องซอยกันอยู่ตั้งแต่ เอ่อถือจะถือว่าเช้าก็ได้เนาะค่ะพี่น้องประมาณสามโมงเช้าถึงห้าโมงแลงค่ะพี่น้องก็ยังบ่แล้วคักเลยค่ะก็ยังมีส่วนหนึ่งเฮ็ดต่อไปอีกค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพวกดอกบัวแต่ว่าดอกดาวเรืองก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็ไปเบิ่งเพิ่นค่ะพี่น้อง ส่วนหนึ่งก็คือพวกที่ไปเตรียมงานเพิ่นก็ไปเตรียมงานอยู่เทิงศาลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จะมีพานค่ะมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็มีโต๊ะวางพานสำหรับวางผ้าไตรค่ะพี่น้องบางคนเพิ่นก็จะซื้อผ้าไตรไป แต่ว่าส่วนหลายจะซื้อผ้าขาวเป็นพับเนาะค่ะพี่น้องไปเพิ่นก็จะจัดที่นั่งไว้ให้แบบเรียบร้อยเลยค่ะ ถึงมื้อนั้นผู้ใดจองลำดับเลขที่เท่าใดก็ไปเบิ่งเลขที่เจ้าของเนาะค่ะแล้วก็ไปนั่งตามเลขที่ของเจ้าของค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะจัดชุดกรวดน้ำไปให้นำค่ะ ค่ะก็มื้อรุ่งขึ้นค่ะพี่น้องค่ะมื้อรุ่งขึ้นโรงทานก็มาเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ หลายเยอะมากค่ะโรงทานหลายๆโรงทานค่ะพี่น้องก็มามาให้เอ่อเฮ็ดบุญนำเนาะค่ะพี่น้องมาเฮ็ดบุญนำกันนี่ค่ะ หลังจากนั้นหลังจากใส่บาตรแล้วค่ะพี่น้องค่ะพระเพิ่นฉันอาหารแล้วฉันอาหารเช้าแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ไปถวายกฐินกันค่ะ ผู้ใดจองเลขที่เท่าใดก็ไปนั่งตามเลขที่เจ้าของค่ะพี่น้องแล้วก็รอถวายกฐินค่ะ ค่ะนี่ล่ะค่ะพี่น้องป้าแขกก็เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ ค่ะงานงานนี้เพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นวัดป่าก็บ่มีมหรสพอิหยังเลยค่ะ ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ